สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเดี๋ยววันนี้ นะ เราจะพามาชมไหโบราณนะเพื่อนๆ ไหโบราณบ้านใครมีบ้างแบบนี้นะคะ บ้านทางนี้บอกว่าไหจู่นะเพื่อนๆ ไหโบราณบ้านเรานะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่พี่เกิดมาพี่ก็เห็นแบบนี้ละนะเพื่อนๆเนาะไหนี้เนาะก็เรียกไหโบราณนะ ไหนี้ไว้ใช้สำหรับทำอะไร ใครรู้บ้างเอ่ยนะคะ ใครรู้บ้าง ไหนี้นะคะ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายของพี่นะ ใช้สำหรับใส่ปลาร้าเพื่อนๆ ใส่ปลาร้าหรือปลาแดกนะเพื่อนๆเนาะ ไว้ใส่ปลาร้าใส่ มะม่วงดอง ใส่กระเทียมดองนะคะ หรือใส่ผักส้ม ดองส้มนะคะ ดองผักนะ ก็ใส่ตัวนี้ได้นะเพื่อนๆ สำหรับปากตรงนี้ก็เราก็จะใช้ ทรายนะคะ ทรายแล้วก็ ใส่ผ้านะคะ แล้วก็เอามาปิดไว้นะคะ หรือจะใช้ หรือจะใช้อะไรคะ พลาสติกก็ได้นะคะ หรือจะใช้ผ้าก็ได้ แล้วก็กันไม่ให้แมลงเข้าไปนะ ไม่ให้แมลงวันเข้าไป นะเขาเรียกไหจูนะคะ บ้านเรา บ้านทางนี้เรียกว่าไหจูเนี่ย ดูปากเขาเนี่ยนะเพื่อนๆ เขาเรียกไหจูนะคะ มีประโยชน์เยอะเลยเนาะ ถ้าใครมีอย่าทิ้งนะคะ ใครมีอย่าทิ้งเพราะของโบราณเนี่ยถือว่า เป็นของมีค่านะเพื่อนๆเนาะ มีคุณค่ากับ กับการอนุรักษ์ไว้นะคะ อย่าทิ้งนะคะ ใครมีอย่าทิ้งเนาะ ใครมีอย่าทิ้งให้เก็บไว้เนาะ เก็บไว้ให้ลูกหลานดู ว่าอีกหน่อยเขาจะไม่รู้ว่านี่คืออะไรนะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยความเจริญมันเยอะมากเลยนะคะ เข้ามา จนคนรุ่นหลังอ่ะจะไม่รู้ว่า ตัวนี้คืออะไรเขาไม่รู้นะเพื่อนๆเนาะ วันนี้ก็เลยจะมาให้ชม ไหโบราณนะ ไหโบราณหรือ บ้านทางนี้นะคะ ของคนภาคเหนือบอกไหจูเด้อไหจูนะคะ ไหโบราณหรือไหจูนะเพื่อนๆนะใครมีให้ให้ให้เก็บไว้นะ ใครมีให้เก็บไว้แล้วก็จะมีค่าสำหรับพวกเราเนาะเพื่อน มีค่าแก่ ควรแก่การอนุรักษ์ อันนี้ก็มีอยู่สามลูกนะเพื่อนๆเนาะ มีอยู่สามลูก เอาไว้ใส่ปลาร้าเนาะ คนสมัยก่อนใส่ปลาร้า โดยเฉพาะทางภาคเหนือเนี่ยเขากินปลาร้ากัน ทุกบ้านเลยเพื่อนๆ ก็เรียกว่ากินปลาร้ากันทุกบ้านเลยเนาะ นะ เราก็ไม่ทิ้งนะคะ เราก็ไม่ทิ้ง เราก็จะเก็บไว้อย่างนี้แหละ นะ บางคนหาซื้อกันนะ เพื่อนๆหายแบบนี้เขาหาซื้อกันนะคะ แต่เราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะ เอาไว้ดูว่าเออ สมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่เราทำปลาร้ากินเองนะคะทำปลาร้ากินเองเขาก็จะ ใส่ไหแบบนี้แหละนะคะ เห็นไหมคะ จะใส่ไหแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเนาะใครมีก็เก็บไว้นะคะ ใครมีก็เก็บไว้อนุรักษ์ไว้นะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ